สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ แฉเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มค่ะเอื้อทักษิณชั้น สิบสี่ โดนฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตพ่วงคนเยี่ยมอีกสิบค่ะแพทย์พบพิรุธชี้ชัดไม่ป่วยวิกฤตค่ะ คุณจตุพรค่ะได้กล่าวบอกว่าปปช.ไต่สวน สิบสอง ผู้ที่เกี่ยวข้องเอื้อประโยชน์ทักษิณค่ะพักชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะเป็นแค่เบื้องต้นที่ตรวจสอบเท่านั้นแต่จะขยายผลไปถึงผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่งค่ะเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตค่ะดังนั้นผลการตรวจสอบของแพทยสภาจึงโยงถึงการไต่สวนของปปช.ด้วยค่ะ คุณจตุพรค่ะยังบอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วเพราะว่ามีการช่วยเหลือไม่ให้นักโทษได้รับโทษดังนั้นคนที่ไปเยี่ยมทักษิณชั้น สิบสี่ นะที่มีรายชื่ออนุญาต สิบ ชื่อเนี่ยนะคะย่อมเข้าข่ายปกปิดความจริงและมีส่วนร่วมกระทำผิดด้วยค่ะและแพทย์หลายคนก็ระบุบอกว่าหากทักษิณป่วยขั้นวิกฤตจริงต้องส่งไปเฝ้าดูอาการที่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะไม่ใช่ไปพักที่ห้องพิเศษ วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ สิ่งนี้จึงเป็นความผิดสังเกตมาตั้งแต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่งตัวนักโทษมารักษาที่ชั้น สี่ โรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ Facebook Live นะอ่านภาษากายของทักษิณค่ะโดยระบุข้อความบอกว่าจตุพรจับทางทักษิณเย้ยพฤติกรรมมั่นใจแบบปากกล้ากลางเป็นอาการมั่นใจปลอมกลบซ่อนใจกังวลไม่สนิทนะเชื่อแพทยสภากับปปช.ไต่สวนจนความจริงจะปรากฏระบุ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะบุกทำเนียบประณามรัฐบาลเอื้อนักโทษชั้น สิบสี่ ขยี้บ่อนคาสิโนดูดการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายทำชาติชิบหายค่ะโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ Facebook Live โดยอ่านภาษากายของทักษิณชินวัตรที่พูดกลางมากมายไม่ได้แสดงถึงความมั่นใจต่อสถานการณ์เพราะห่วงกังวลกับผลการไต่สวนของแพทยสภาและปปช.กรณีชั้น สิบสี่ ค่ะอีกทั้งหวังว่า สิบห้า มกราคมนี้ค่ะครบกำหนดเวลานะของแพทยสภาที่ให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์ส่งรายงานชี้แจงการรักษาทักษิณชินวัตรชั้น สิบสี่ ดังนั้นเนี่ยจึงเชื่อว่าความจริงจะปรากฏค่ะแต่ขณะนี้ดูเสมือนทักษิณค่ะได้สร้างความมั่นใจปลอมนะคะเพื่อกลบเกลื่อนความไม่มั่นใจในการตรวจสอบเอาไว้ค่ะอย่างไรก็ตามในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ค่ะแพทยสภาจะได้รับคำชี้แจงจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ หรือไม่และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจจะมีลูกเล่นอะไรดึงเรื่องให้ล่าช้าออกไปอีกนะเพราะผลของการตรวจสอบจริยธรรมแพทย์ของแพทยสภาจะส่งผลต่อการไต่สวนชั้น สิบสี่ ของปปช.ด้วยเช่นกันค่ะนอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะฝ่ายห่วงใยบ้านเมืองค่ะซึ่งมีความเห็นต่างจากรัฐบาลเพื่อไทย จะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อประณามรัฐบาลเพราะนายกกำกับตำรวจและตำรวจนะคะก็กำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการช่วยเหลือไม่ให้นักโทษได้รับโทษดังนั้นนะคนที่ไปเยี่ยมทักษิณชั้นสิบสี่ที่มีรายชื่ออนุญาตสิบชื่อค่ะย่อมเข้าข่ายปกปิดความจริงและมีส่วนร่วมกระทำผิดด้วยค่ะนายจตุพรค่ะกล่าวบอกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะซึ่งไม่มีชื่อในสิบรายชื่อได้ไปเยี่ยมนายทักษิณชั้นสิบสี่กลับเห็นว่าไม่ได้มีอาการป่วยแต่ทักษิณค่ะเป็นคนมีสุขภาพปกตินะจึงไม่มีสิทธิ์พักรักษาโรงพยาบาลตำรวจนอกจากนี้ค่ะแพทย์หลายคนระบุบอกว่าหากทักษิณป่วยขั้นวิกฤตจริงต้องส่งไปเฝ้าดูอาการที่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะไม่ใช่ไปพักห้องพิเศษ วี ไอ พี ชั้นสิบสี่สิ่งนี้จึงเป็นความผิดสังเกตมาตั้งแต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่งตัวนักโทษมารักษาที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะประเมินว่าหลังจากวันที่สิบห้ามกราคมนี้ค่ะเมื่อแพทยสภาได้รับคำชี้แจงจากแพทย์รักษาทักษิณแล้วคาดว่าแพทยสภาใช้เวลาตรวจสอบไม่เกิน สี่สิบห้า วันจึงจะรู้ผลและมั่นใจว่าแพทยสภาคงใช้เวลาตรวจสอบอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งการไต่สวนชั้นสิบสี่ของปปช.นายจตุพรกล่าวว่าเชื่อมั่นในตัวนายเอกวิทย์วัชวรคุค่ะกรรมการปปช.ที่เป็นประธานในการไต่สวนชั้นสิบสี่นะคะเพราะว่าถ้าไม่มีจุดยืนที่มั่นคงแล้วเนี่ยย่อมถูกแทรกแซงให้ล้มการไต่สวนไปแล้วนะคะอีกทั้งกล่าวว่าปปช.ไต่สวน สิบสอง ผู้ที่เกี่ยวข้องเอื้อประโยชน์ทักษิณพักชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเป็นแค่เบื้องต้นที่ตรวจสอบเท่านั้นแต่จะขยายผลไปถึงผู้ที่มีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่งค่ะเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตดังนั้นค่ะผลการตรวจสอบของแพทยสภาค่ะจึงโยงไปถึงการไต่สวนของปปช.ด้วยนะคะและการเป็นผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจ.หลังจากนี้ค่ะทักษิณยิ่งจะโชว์พูดอะไรออกมาด้วยการแปลกๆนะซึ่งไม่ได้ส่อถึงความมั่นใจแต่เป็นการกลบซ่อนใจที่มากด้วยความห่วงกังวลของตัวเองเอาไว้ทั้งสิ้นนะคะนายจตุพรกล่าวว่าหากผลสอบของปปช.และก็แพทยสภาชักช้าแล้วจะยิ่งเป็นช่องว่างให้เกิดบ่อนคาสิโนของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเร็วขึ้นสิ่งสำคัญก็คือการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายจะถูกบีบให้มาสังกัดบ่อนคาสิโนที่ถูกกฎหมายดังนั้นค่ะการพนันออนไลน์ย่อมมาอยู่บนดินตามที่ทักษิณต้องการแต่เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายและกลาดเกลื่อนในสังคมไทยนะคะแต่ชาติชิบหายส่วนกลุ่มทุนพนันค่ะกวาดเอาผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียวจึงเป็นการปล้นประเทศชาติกันชัดๆนะพร้อมทางกล่าวบอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่เอาจริงเอาจังกับการปราบบ่อนพนันออนไลน์เพราะต้องการให้การพนันออนไลน์เข้ามาสังกัดบ่อนคาสิโนที่กำลังจะเร่งจะสร้างขึ้นเนี่ยนะคะจึงเป็นการกระล่อนทางการเมืองที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะแต่บ้านเมืองเสียหายย่อยยับกลายเป็นประเทศบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเรื่องบ่อนที่พรรคเพื่อไทยคิดว่าง่ายและจะเคี่ยวหมูนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆเนี่ยนะจะคิดอย่างไรกันนะแต่เรื่องนี้เนี่ยแล้วก็ทุกเรื่องที่รัฐบาลเพื่อไทยได้ผลักดันแล้วก็กลายเป็นชนวนเขย่ารัฐบาลให้ล้มได้เนี่ยดังนั้นเนี่ย ถ้าคิดว่าบ้านเมืองจะไม่กลับไปจุดเดิมเป็นการคิดผิดที่สุดค่ะนายจตุพรค่ะกล่าวบอกว่าประชาชนถึงขั้นที่จะมาต่อสู้ยอมตายเพื่อใครบางคนหรือปกป้องอะไรบางอย่างก็คงหายากแล้วนะเพราะต่างรู้เช่นเห็นชาติพรรคการเมืองกันหมดแล้วนะดังนั้นเนี่ยการต่อต้านโครงการต่างๆของรัฐบาลประชาชนไม่ต้องการลงถนนแต่ถ้าไม่มีทางเลือกย่อมจำเป็นต้องไปชุมนุมบนถนนนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ